ไผ่สีสุกทองค่ะ ไผ่ลำลายลำสวยอีกหนึ่งตัวเลยนะคะสำหรับไผ่สีสุกทอง ตัวนี้จะเป็นไผ่ ที่ใบเล็กนะคะ สังเกตว่าใบของเขาจะไม่ใหญ่ เล็กแบบนี้เลยค่ะ ไผ่มงคลอีกหนึ่งตัวเลยนะคะสำหรับไผ่สีสุกทอง อันนี้ทางสวนก็ขุดเหง้านะคะ มาลงถุง แล้วก็มาใส่กระถางไว้ สังเกตว่าใบจากกิ่งเดียวนะคะ จากต้นเดียว อันนี้ก็คือแม่เดียวนะคะ เป็นหน่อที่เขาแทงขึ้นมาใหม่ ทางสวนจะทำให้เป็นทรงพุ่มนะคะ สังเกตว่าใบของเขาเยอะค่ะ สวยมากค่ะ ไผ่สีสุกทอง เขาจะเป็นไผ่ที่มีหนามนะคะสำหรับตัวนี้ ตัดแต่งลำต้นเขาก็ จะเห็นลำที่สวยนะคะ อันนี้ก็คือลำแม่ที่ทางสวนขุดมา นี่เขาให้หน่อออกมาสองหน่อค่ะ ท่านใดสนใจต้นพันธุ์นะคะ ทักมาพูดคุยกันได้ค่ะ สีสุกทอง สวนธนพัฒน์สกลนคร แอดไลน์เบอร์โทรศัพท์ค่ะ 0910515839 หรือท่านใดสนใจไผ่ สายพันธุ์อื่นๆของทางสวนนะคะ ทักมาพูดคุยกันได้ผ่านช่องทาง เฟซบุ๊กนะคะ ที่เพจ Facebook สวน Tanapat สกลนคร ติดตามคลิปวิดีโอของทางสวนได้ค่ะ ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ค่ะ